สวัสดีค่ะผู้ปกครองทุกท่านและสวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ ครูชื่อครูรสค่ะ วันนี้ครูรสจะพาเด็กๆมาทำกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ กิจกรรมพับกระดาษเป็นรูปโรงเรียนค่ะ อุปกรณ์ ดินสอ ยางลบ ไม้บรรทัด กรรไกร กาว กระดาษ A4 ตัดขนาดกว้าง 15 ยาว 15 เซนติเมตรค่ะ กระดาษใบงาน สีไม้ ค่ะ อุปกรณ์ของเราก็มีแค่นี้นะคะ เราไปดูขั้นตอนการทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนการพับโรงเรียนนะคะ ให้เด็กๆพับครึ่งกระดาษ ใช้นิ้วรีดเลยค่ะ แล้วพับด้านบนลงมานะคะ ให้ปลายเสมอกันเลยค่ะ ใช้นิ้วกดลงไปรีดลงไปเลยค่ะ แล้วให้เด็กๆพับครึ่งเข้าหากัน แบบนี้นะคะ ใช้นิ้วรีดเลยค่ะ แล้วก็พับเป็นสามเหลี่ยมกับด้านแบบนี้นะคะ ก็จะได้
นะคะ พับเป็นสามเหลี่ยมเข้าหากันแบบนี้ค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ
แล้วก็ให้เด็กๆคลี่สามเหลี่ยมที่พับไว้ ก็จะได้เป็นหลังคาของโรงเรียนค่ะ ทำเหมือนกันนะคะ ทั้งสองด้านเลยค่ะ ใช้นิ้วกดรีดลงเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ โรงเรียนของเรา แล้วก็ให้เด็กๆ ใช้สีไม้วาดต่อเติมเป็นหลังคาโรงเรียน วาดเลยค่ะ
หลังคาโรงเรียนก็จะมีหลายรูปแบบนะคะ ก็จะเป็นแบบเส้นตรง เส้นโค้ง แล้วก็เด็กๆวาด ประตูหน้าต่างอะไรให้เรียบร้อยนะคะ
เมื่อเด็กๆวาดต่อเติม หน้าต่างประตูระบายสีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เด็กๆก็นำมา ติดกาวลงบนใบงานได้เลยค่ะ เมื่อติดเสร็จแล้วเด็กๆอย่าลืมวาดภาพต่อเติมให้สวยงามด้วยนะคะ
เมื่อเด็กๆทำใบงานเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆอย่าลืมถ่ายรูปส่งมาในไลน์กลุ่มให้คุณครูดูด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะ บ๊ายบาย